สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมชะอมนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่งปลูกนะครับ ชะอมตรงนี้เพิ่งปลูก ได้ไม่กี่วันนะครับ ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ ประมาณสองอาทิตย์ นี่นะครับก็ แตกยอดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ปลูกนะครับ อันนี้เป็นแบบ ชะอมหนามน้อยนะครับ อันนี้เป็นชะอมหนามน้อยนะ อันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ยังไม่ออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้อันนี้แบบเป็นกิ่งปักชำนะครับ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะ นี่ส่วนอันนั้นเป็นชะอมแบบพื้นบ้านนะครับ เป็นชะอมแบบมีหนามนะครับ นี่ เราไปดูตรงนั้นกัน อันนี้ยังไม่ได้แตกยอดนะครับ อันนี้เป็นชะอมแบบ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือต้นนี้ก็จำกันได้นะครับ เป็นต้นชะอม หนามน้อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ อันนี้ก็ ตัดตัดทำสาวไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ตัดทำสาวไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง นี่ครับ ตอนนี้ก็ออก แตกยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้นนี้นี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ ยังไม่ได้ตัดทำสาวนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ได้ตอนไว้ด้วยนะครับ ชะอมนี้ ต้นนี้ได้ตอนไว้ด้วย นี่ เวลาเราตอนนะครับ เขาก็จะมี แตกยอดออกมานะครับ นี่นะครับ ก็กำลังงามเลยนะครับ ก็กำลังงามอันนี้ก็กำลังแตกยอดนะครับ กำลังแตกยอด ที่เห็นรอยตัดนี่ก็คือตัดกินไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ประมาณนี้ก็กินได้แล้วนะครับ ตัดไปกินได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้มีสองต้นนะครับ ฝั่งนี้มีสองต้น ก็ มีฝั่งนั้นอีกสี่ต้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ มีประมาณนี้ ชมชม หนามน้อยนะครับ หนามน้อยนี่กลิ่นไม่ฉุน